นิทานเรื่องมะลิ แมวน้อยจิตอาสา ผู้สร้างรอยยิ้มให้โลก ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนและสิ่งก่อสร้างมากมาย มีแมวน้อยตัวหนึ่งชื่อมะลิ มะลิมีขนสีขาวนวลดวงตากลมโตสีฟ้า และหางยาวที่ชอบสะบัดไปมาเมื่อรู้สึกดีใจ มะลิเป็นแมวจรจัดกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังเล็ก ต้องหากินเองตามลำพัง มะลิใช้ชีวิตอย่างยากลำบากต้องคอยหลบผู้คนและสุนัขจรจัด อาหารก็หายากต้องคุ้ยเขี่ยเศษอาหารจากกองขยะ บางวันก็ไม่มีอะไรกินต้องอดทนทนหิว วันหนึ่ง ขณะที่มะลิกำลังเดินหาอาหารอยู่ก็ได้กลิ่นหอมลอยมาเตะจมูกมะลิเดินตามกลิ่นไป จนมาถึงร้านขายปลาเห็นปลาตัวโตวางเรียงรายอยู่เต็มร้าน มะลิน้ำลายสออยากกินปลาแต่ก็ไม่กล้าขโมย ขณะที่มะลิกำลังมองปลาอยู่ก็มีเงาดำพุ่งเข้ามา มะลิตกใจหันไปมอง เห็นสุนัขจรจัดตัวใหญ่กำลังจะคาบปลาไป มะลิรวบรวมความกล้ากระโดดเข้าไปขวางหน้าสุนัข ขู่ฟ่อฟ่อ สุนัขตกใจปล่อยปลาแล้ววิ่งหนีไป เจ้าของร้านปลาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญของมะลิ จึงเรียกมะลิเข้ามาให้อาหารและที่อยู่ มะลิรู้สึกขอบคุณเจ้าของร้านปลาที่ช่วยชีวิตและดูแลตน มะลิอยู่ที่ร้านปลาคอยดูแลร้านไม่ให้หนูหรือสัตว์อื่นๆมาก่อกวน เจ้าของร้านปลารักมะลิมากให้อาหารและที่นอนอุ่นๆ มะลิมีความสุขและรู้สึกปลอดภัย วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขณะที่เจ้าของร้านปลากำลังนอนหลับอยู่ เกิดไฟไหม้ร้านมะลิได้กลิ่นควันไฟจึงรีบวิ่งไปปลุกเจ้าของร้านปลา แต่เจ้าของร้านปลานอนหลับสนิท มะลิไม่รู้จะทำอย่างไร จึงกระโดดขึ้นไปบนเตียง กัดแขนเจ้าของร้านปลาจนตื่น เจ้าของร้านปลาตกใจเห็นไฟไหม้จึงรีบหนีออกมาได้ทัน ร้านปลาถูกไฟไหม้วอดวาย เจ้าของร้านปลาหมดตัวต้องไปอาศัยอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด มะลิเสียใจมากที่ไม่ได้อยู่กับเจ้าของร้านปลา แต่ก็เข้าใจมะลิกลับไปเป็นแมวจรจัดอีกครั้ง แต่มะลิไม่เคยลืมบุญคุณของเจ้าของร้านปลาที่เคยช่วยชีวิตและดูแลตน มะลิสัญญากับตัวเองว่าจะตอบแทนบุญคุณเจ้าของร้านปลาให้ได้ หลายปีผ่านไปมะลิโตเป็นแมวหนุ่มแข็งแรงและฉลาด วันหนึ่งขณะที่มะลิกำลังเดินหาอาหารอยู่ก็ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในตอก มะลิรีบวิ่งไปดูพบชายคนหนึ่งถูกโจรทำร้ายนอนสลบอยู่ มะลิเห็นดังนั้นก็โกรธมาก กระโดดเข้าไปข่วนหน้าโจรจนเลือดอาบโจรตกใจรีบวิ่งหนีไป ชายคนนั้นฟื้นขึ้นมาเห็นมะลิจึงถามว่าเจ้าแมวเจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ใช่ไหม มะลิพยักหน้ารับ ชายคนนั้นรู้สึกขอบคุณมะลิมากจึงพามะลิกลับไปที่บ้าน ชายคนนั้นคือเจ้าของร้านปลาที่เคยช่วยชีวิตมะลิไว้เมื่อหลายปีก่อนเจ้าของร้านปลาจำมะลิได้ดีใจมากที่ได้พบกันอีกเจ้าของร้านปลามีฐานะดีขึ้น เปิดร้านปลาใหม่ และดูแลมะลิเป็นอย่างดีมะลิรู้สึกดีใจที่ได้ตอบแทนบุญคุณเจ้าของร้านปลาและได้อยู่กับเจ้าของร้านปลาอย่างมีความสุขตลอดไป มะลิไม่ได้หยุดแค่การตอบแทนบุญคุณเจ้าของร้านปลาแต่ยังคงช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปไม่ว่าจะเป็นการช่วยไล่หนูให้ชาวบ้าน การช่วยคาบของให้คนแก่หรือการช่วยปลอบใจเด็กที่ร้องไห้ มะลิกลายเป็นที่รักของทุกคนในตลาดและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทำความดีต่อกัน มะลิยังชอบเล่าเรื่องราวการทำความดีของตนเองให้แมวตัวอื่นๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แมวตัวอื่นๆทำความดีด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการตอบแทนบุญคุณเป็นสิ่งที่ควรทำ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีความกล้าหาญจะช่วยให้เอาชนะอุปสรรคได้ ความดีย่อมได้รับผลตอบแทน มิตรภาพที่แท้จริงย่อมยั่งยืน การทำความดีไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ล้วนสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ การแบ่งปันเรื่องราว การทำความดีเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้อีกทางหนึ่ง